สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมนะครับ มีคาเฟ่ร้านอาหารสไตล์โฮมเมดเอาใจคนชอบถ่ายรูปมาฝากกันครับ ร้านนี้คนพื้นที่ confirm ว่าอร่อยจริง และร้านเขาคนแน่นทุกวันนะครับ ถึงขนาดต้องโทรจองกันเลยนะครับ ที่นี่คือ Taste and Rest Cafe and Restaurant นะครับ ร้านอยู่ที่ถนนราชมรรคาตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐมเป็นคาเฟ่ที่ซ่อนตัวอยู่ในแมกไม้ หน้าร้านเขาจัดสวนสวยมากครับ มีน้ำตกด้วย เป็นร้านที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าใช้พื้นที่ได้คุ้มทุกตารางนิ้วเลยครับ บรรยากาศภายในร่มรื่นเย็นสบายเหมาะแก่การมาพักผ่อน เข้ามาด้านในก็สวยนะครับ ตกแต่งได้แบบหรูหราและดูอบอุ่นมากๆ ดื่มด่ำได้ทั้งบรรยากาศและก็รสชาติของอาหารที่เขาคัดสรรและตั้งใจทำมาเป็นอย่างดีครับ เมนูที่นี่เป็นอาหารยุโรปฟิวชั่นนะครับ ก็จะมีทั้งของกินเล่น ซุป สลัด สเต็ก พาสต้า อาหารเช้า อาหารกลางวัน อาหารจานหลักจานเดียวก็มีนะครับ มีเบเกอรี่โฮมเมดที่ร้านทำเองทั้งหมด แล้วก็เครื่องดื่มอีกหลากหลายเมนูครับ เรามาเริ่มกันที่บนโต๊ะของเราครับ อย่างแรกเป็นซี่โครงหมูซอสบาร์บีคิว ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า ซี่โครงหมูทั้งแผ่นที่เอาไปตุ๋นจนนุ่ม เนื้อล่อนจากกระดูกนะครับ แล้วก็นำไปย่าง burn ไฟ พร้อมเคลือบซอสฉ่ำๆ สูตรพิเศษของทางร้านนะครับ ผลลัพธ์ก็คือจะได้ทั้งความนุ่ม ความหอมของเครื่องเทศที่ซึมเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็รสชาติที่หวานอมเปรี้ยวนิดๆ กินแล้วไม่เลี่ยน แล้วก็ชิ้นใหญ่สะใจมากครับ เป็นเมนูที่ขายดี ใครมาก็ต้องสั่งเป็น signature ของร้านเลยนะครับ เมนูต่อมาเป็นยำส้มโอครับ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท มานครปฐมเนี่ยต้องมากินส้มโอนะครับ เป็นผลไม้ประจำจังหวัด เอามายำแบบโบราณใส่มะพร้าวคั่ว แต่สูตรนี้จะไม่ได้ใส่น้ำพริกเผานะครับ รสชาติจะ clean clean เปรี้ยวหวานหอมส้มโอ กินแล้วสดชื่นดีมากครับ เมนูต่อมาอันนี้ทางร้านก็ภูมิใจนำเสนอครับ เนื่องจากว่าเป็นเมนูที่ทำค่อนข้างยากและใช้เวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงกว่าจะได้กิน นี่คือ chicken filet mignon ครับ ราคา สองร้อยหกสิบเก้า เป็นส่วนของสะโพกไก่ที่ทำในลักษณะของ roulade นะครับ คือจะนำไปห่อไส้กรอกและพันม้วนกับเบคอน ก่อนที่จะนำไปซูวีจนนุ่มฉ่ำ แล้วก็ย่างให้ผิวภายนอกเกรียมๆกรอบๆ แต่ด้านในนี่คือจุยซี่มากครับ เป็นเมนูไก่ที่นุ่มมาก รสชาติมันซึมเข้าไปทุกอณูของเนื้อไก่ แล้วก็หอมกลิ่นเครื่องเทศเบาๆ อันนี้อร่อยจริงครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดต่อมาเป็นแซนด์วิชพิซซ่าไส้กรอกอิตาเลียน ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทครับ เป็นกึ่งกึ่งแซนด์วิชกึ่งกึ่งพิซซ่า ก็คือจะเป็นแป้งพิซซ่าประกบกันด้านบนด้านล่างนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นไส้กรอกอิตาเลียน แล้วก็มีชีสยืดๆ แป้งพิซซ่าเขาถ้ากินร้อนๆจะบางกรอบมากนะครับ อร่อยและแปลกใหม่ดีครับ เมนูต่อมาเป็นเฟตตูชินี่อัลเฟรโดทรัฟเฟิลนะครับ ราคา สองร้อยหกสิบเก้า บาท เป็นเส้นเฟตตูชินี่นุ่มๆ ผัดกับครีมซอส ใส่เห็ดใส่เบคอน แล้วก็ทรัฟเฟิลบดเพิ่มกลิ่นหอมสุดพิเศษ จานนี้ creamy ละมุนมากๆ เป็นพาสต้าที่รสชาติสไตล์อิตาเลียนเลยเลยครับเมนูต่อมาเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท อันนี้ชอบโดยส่วนตัวนะครับ ซึ่งแต่ละร้านเนี่ยเขาจะทำไม่ค่อยเหมือนกัน แล้วก็ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ของที่นี่คือเขาจะผัดทุกอย่างด้วยไฟแรงจนหอมกลิ่นกระทะ แล้วก็นำไก่ที่ทอดจนกรอบได้ที่แล้วเนี่ยผัดเคลือบไปกับซอสเผ็ดๆหวานๆนะครับ มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์กรอบๆมันๆ กินด้วยกันแล้วรสชาติ complete สุดๆครับ จานต่อมาเป็นกุ้งคั่วพริกเกลือราคา สอง ร้อยหกสิบเก้า บาท กุ้งเขาจะนำไปทอดก่อนนะครับก่อนที่จะมาผัดกับเครื่องพริกเกลือที่มีทั้งพริกกระเทียมผักชีนะครับผัดคั่วแห้งๆให้เครื่องมาโดนความร้อนจนเกิดความหอม กุ้งสดดีนะครับกินกับเครื่องพริกกระเทียมที่คั่วจนกรอบแล้วเนี่ยทำให้เมนูนี้กินเพลินจนหยุดไม่ได้เลยครับเป็นกับแกล้มหรือว่าเป็นกับข้าวก็ได้ครับต่อมาเป็นต้มยำปลากระพงน้ำใสครับราคาสองร้อยบาทเมนูแบบไทยๆแซ่บๆเลยนะที่นี่เขาจะคั่วเครื่องต้มยำให้หอมก่อนแล้วก็ทำเป็นต้มยำน้ำใสครับใส่เนื้อปลากระพงสดๆปรุงรสเปรี้ยวนำด้วยน้ำมะนาวสดนะครับแล้วก็มีใบกระเพราเพิ่มความหอมที่แตกต่างเป็นต้มยำน้ำใสที่ซดได้เรื่อยๆมันจะหอมเครื่องต้มยำนะครับรสชาติกลมกล่อมเผ็ดนิดหน่อยและหอมใบกระเพรามากๆเลยต่อมาเป็นปีกไก่ทอดซอสน้ำปลาราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับปีกไก่ที่เขาแยกปีกกลางปีกบนมาให้แล้วแล้วก็ทอดจนเหลืองกรอบเคล้ากับซอสน้ำปลารสชาติเค็มหวานแล้วก็หอมน้ำปลานะครับเป็นเมนูที่กินเล่นเพลินๆนะครับส่วนอันนี้เป็นเต้าหู้ต้ามู่ทอดครับราคาเก้าสิบเก้าบาทอร่อยมากอันนี้เป็นเต้าหู้ชื่อดังของนครปฐมเลยนะจะเป็นเต้าหู้สไตล์แต้จิ๋วนะครับที่มีเนื้อด้านในเป็นครีมนุ่มๆรสชาติอร่อยระดับตำนานเลยเลยครับอันนี้ส่วนของหวานที่นี่ก็ทำถึงทุกเมนูเลยนะครับเน้นความเป็นโฮมเมดทำเองทุกอย่างอันนี้คือคาราเมลโชกุปัง toast นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทโชกุปังนุ่มๆกินกับไอศครีมวานิลาโฮมเมดแล้วก็ซอสคาราเมลหอมหวานอีกหนึ่งเมนูคือสตรอเบอรี่พาเฟ่ครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเปรี้ยวหวานสดชื่นด้วยไอศครีมสตรอเบอรี่แล้วก็สตรอเบอรี่สดนะครับปิดมื้อด้วยความประทับใจจริงๆ Taste and Rest Cafe ครับร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึง สามทุ่มหยุดทุกวันจันทร์ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับใครมานครปฐมห้ามพลาดเลยเลยครับเดี๋ยวแปะพิกัดและรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ